ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลาม ไอ หนูรักอิสลามเช้าขึ้นมามีดูอาตื่น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆเราไม่ได้พบเจอกันหลายสัปดาห์เลยเอาละค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องต่างๆกันนะคะเราจะมาอ่านดูอาเพิ่มพูนความรู้กันก่อนค่ะอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะร็อบบี้ซิดนีอิลมันวะซุกานีฟะฮมา เอาละค่ะวันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์กันค่ะใครอยากไปยกมือขึ้น มาเลยค่ะขึ้นรถตามคุณครูมาเลยปรุนบึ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 น ว้าวตอนนี้เราวาร์ปมาถึงสวนสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆลองมองไปสิคะในสวนสัตว์มีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยเด็กๆรู้จักตัวอะไรบ้างนะ อะไรนะคะยีราฟใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกนะคะ ม้าลายโอ้ เอ๊ะแล้วลองมองดูในบ่อนะสิคะมีอะไร โอ้มีปลา มีปู เอ๊ะแต่ว่าตรงขอบบ่อมีตัวอะไรที่มันกระโดดแบบนี้ได้ด้วยอะคะ อ๋อมีคางคกแล้วก็มีกบใช่ไหมคะ ทีนี้ดูบนท้องฟ้าบ้างท้องฟ้านะคะอยู่ในกรง อยู่บนต้นไม้มีตัวอะไรบ้างนะคะ นกแล้วก็ตัวอะไรอีกคะ อ๋อห่านนะคะห่านตัวสีขาวๆนั่นเอง ทีนี้นะ มีอีกประเภทหนึ่งนะคะเด็กๆน่ากลัวมากเลยปากยาวๆแล้วก็ฟันเยอะๆนะคะที่มันอ้าปากอย่างเงี้ยตัวอะไรคะลองมองดูสิคะตัวอะไร จระเข้แล้วก็ตัวอะไรที่มันเลื้อยแบบนี้คะเด็กๆเลื้อยแบบนี้ ถูกต้องคืองูนั่นเองนะคะ snake งูเอาละค่ะทีนี้เราจะมาแยกประเภทของสัตว์กันนะคะเด็กๆลองดูสิคะ สัตว์ปีกมีอะไรบ้าง ถูกต้องมีนกกับมีห่านมีเป็ดไก่ห่านนกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่มีปีกก็คือสัตว์ปีกนั่นเองนะคะทีนี้สัตว์ที่อยู่บนบกนะคะคือมันสามารถที่จะอยู่บนบกได้อย่างเดียวมันลงไปอยู่ในน้ำหายใจในน้ำไม่ได้นั่นก็คือช้างม้าวัวควายยีราฟนะคะก็เป็นสัตว์บกเหมือนกัน ทีนี้เรามาดูสัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำบ้างสัตว์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในน้ำมีอะไรบ้างนะคะกุ้งหอยปูปลา ทีนี้สุดท้ายเลยนะคะเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะสัตว์เลื้อยคลานได้แก่ งูใช่ไหมคะ งูแล้วก็จระเข้ด้วยนะคะก็นับว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกันเอ๊ะแต่ยังขาดไปอีกหนึ่งชนิดนะคะอ๋อสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองก็คืออยู่บนบกก็ได้อยู่ในน้ำก็ได้นั่นก็คือ คางคก อึ่งอ่างแล้วก็เขียดนะคะที่บ้านเรามีครบเลยใช่ไหมล่ะเอาละวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องสัตว์กันไปเยอะแล้วนะคะอย่าลืมไปจดจำคำศัพท์ของสัตว์ชนิดต่างๆมาด้วยนะเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นคำศัพท์ให้นะเด็กๆอ่านด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้คุณครูขอจากลาเด็กๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเราอ่านดูอาปิดประชุมพร้อมๆกันเลยนะ ซุบฮานะกัลลอฮุมมะ วะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยกะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ไอหนูรักอิสลามไอ